สวัสดีครับ ผมเหมือนเดิม รีวิวบ้านๆนะครับ เที่ยวจังตู่ สำหรับวันนี้ผมจะ มาพูดถึงเรื่องของ ยางนะครับ ยางยางนอกนะครับ ว่ายางนอกเนี่ยของเจ้า เค แอล อาร์ เนี่ย มัน เป็นลักษณะไหนใช้งานยังไงครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องยางกัน เป็นซี่ลวดนะครับ เป็นซี่ลวด ซึ่งมันจะต้องใช้ยางใน นะครับ และยางที่จะต้อง ยางนอกที่จะต้องเอามาใช้นะครับ ก็จะต้องเป็นยาง ที ที นะครับ ที ที คืออะไร ที ที คือทุกไทป์นะครับของ ยางที่จะต้องใช้ยางในนะครับ ส่วน ที แอล ก็คือยาง tubeless ที่มันไม่ต้องใช้ยางใน นะครับ อันนี้คือยางที่ผมเปลี่ยนใหม่ อันนี้คือยางเดิมติดติดมากับรถนะครับ อันนี้ ติดมากับรถ ก็จะเป็นลายเนี่ยฮะ ดอกยางก็จะ กึ่งเอนดูโร ทางฝุ่นซะเยอะนะครับ ส่วนผมเปลี่ยนมาเป็นอยากทางเรียบนะครับ ซะเยอะ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ สองสองเส้นนี้ ตัวนี้ยางหน้า นะครับ ยางหน้า ที่ผมมาพูดถึงเรื่องของเจ้ายางเจ้า เค แอล อาร์ นะครับ ยางเดิมที่คุยกันไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือดอกมันเนี่ยมันหมดเร็ว ดอกมันหมดเร็ว ผมก็เลยไปหายางที่เป็นยางที่ ใช้สำหรับ ทางดำนะครับซะส่วนมาก ซึ่งข้อดีก็คือมันจะ ดอกมันหมดช้ากว่า ยางเดิม ผมก็เลยได้ยางของตัวเนี้ย อ้อบอกอย่างนึงครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์ยางนะ ไม่มีสปอนเซอร์ยาง แล้วเนี่ยผมก็เลยไปหาเจ้า วีรับเบอร์ตัวเนี้ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมใช้อีกเบอร์หนึ่งวีรับเบอร์เหมือนกันแต่ว่าคนละเบอร์กัน นะครับ ทีนี้ประเด็นที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องของยางนะครับ ยางติดมากับรถนะครับ ดอกปัญหาที่ที่ที่เจอบ่อยๆก็คือ ยางเนี่ย จะดอกเนี่ยจะหมดเร็วมาก เพราะ มันเป็นยางกึ่ง กึ่งทางฝุ่นนะครับ พอเราเอามาวิ่งบนถนนดำนะครับ มันก็เป็นปกติที่ ยางเนี่ยดอกยางเนี่ยมันจะหมดเร็ว นะครับ ผมใช้ได้ประมาณ เจ็ดแปดพัน โล ก็หมดแล้ว อันนี้อันนี้จะรู้สึกจะเป็นเส้นที่สามแล้วมั้งครับเนี่ย เส้นที่สามนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ ยางตัวนี้นะครับข้อดีของมันก็คือ มันลุยทางฝุ่นได้ดี ได้ดีกว่านะครับซึ่งการใช้งานมันก็ มันก็ไปตามแบบของมันอยู่แล้วว่า มันก็ไม่ค่อยจะเหมาะกับทางดำสักเท่าไหร่ เพราะว่าข้อเสียก็คือ ดอกยางเนี่ยมันจะหมดเร็ว เพราะว่ามันมาใช้ทางดำนะครับแต่ถ้ามันเอาไปใช้ในทางฝุ่น มันก็จะตอบโจทย์มากกว่า อันนี้คือมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับของของของยางที่ติดมากับรถนะครับ อ่าถ้าถามความรู้สึกผมก็คือถามผมชอบไหมชอบนะ คือลายมันดุดันดี แต่พอเอามาใช้งานจริงๆที่เรามาใช้งานกันอะ ส่วนมากผมจะวิ่งทางดำซะเยอะ อ่าอันนี้คือข้อข้อดีก็คือมัน วิ่งบนทางดำเนี่ยก็วิ่งได้นะครับในความเร็วประมาณสัก ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ก็ เกาะโค้งได้รีดน้ำได้โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ข้อเสียก็คือ มัน หมด ดอกเร็ว ครับมันหมดดอกเร็ว นี่คือข้อเสียของมัน ทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อเจอปัญหาแบบนี้ปุ๊บ ก็เอาไงอ่ะผมก็ต้องหาวิธีการที่จะแก้ไขเรื่องของยางที่ที่เราเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนบ่อย อ่า ผมก็เลยไปดูหา search ดู หลายๆที่นะครับสเปคยางเดิมนะครับสเปคยางเดิมนะครับ ร้อยสามสิบ แปดสิบ สิบเจ็ดสเปคยางเดิม นะครับข้างหน้าก็ เก้าสิบ เก้าสิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับ tubeless ผมใส่ไป ร้อยสี่สิบ แปดสิบ นะครับ ยางเดิมร้อยสามสิบแปดสิบสิบเจ็ดนะครับ ยางเดิม ยางเดิมเนี่ยจะเป็น ที ที นะครับ ก็คือยาง tube type ก็คือยางที่จะต้องใช้ยางใน ข้อดีของมันก็คือ อ่าขอบเนี่ยมันงัดง่ายนะครับ ถ้ายางรั่วขึ้นมาขอบมันงัดง่ายกว่ายาง tubeless ยางเดิมที่ติดมากับรถนะครับ ก็จะเป็นยาง ที่ใช้ยางใน อ่ะเดี๋ยวผมมาถอด ถอด ความเข้าใจก่อนว่า ยางมันมีสองประเภทนะครับ ถ้าจะเอา detail ลงลึกไปในรายละเอียดของ ยางจะต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงนั้นอ่ะอันนั้น เดี๋ยวค่อยไปศึกษาในรายละเอียดของ ที่ใครอยากทราบว่ามันเป็นมายังไง แต่ผมจะเอา บ้านๆเลย เข้าใจบ้านๆเลยก็คือ มันมียาง ที ที กับ ที แอล นะครับ ที ที ก็คือ tube type ที่ใส่อยู่กับเจ้า เค แอล อาร์ นะครับ อ่า เค แอล อาร์ เนี่ย ล้อซี่ลวด ใช้ ยาง tube type ก็คือ ใส่ยางใน นะครับ ส่วน ที แอล ก็คือ tubeless ขอบที่ไม่ใช่ขอบซี่ลวดนะครับ อันนั้นน่ะคือเป็นยางที่ ไม่ใส่ยางใน นะครับ ไม่สับสนนะครับ หลายท่านก็คงจะเข้าใจแล้วแหละ แต่ก็จะบอกสำหรับสำหรับคนที่ยัง ยังไม่เข้าใจยังงงๆอยู่ อันนี้ผมก็บอก ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย นะครับ ทีนี้ เจ้า เค แอล อาร์ เนี่ยใส่ยาง tube type ก็คือยางที่จะต้องใช้ยางใน อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นไปแล้วว่า ข้อดีของมันก็คือลุยทางฝุ่นได้ดี นะครับ ลุยทางฝุ่นได้ดี ข้อเสียคือ ยางเนี่ยมันหมดดอกเร็ว หมดดอกเร็ว เร็วมาก บางท่านก็ ห้าพัน แต่ผมอ่ะ เก้าพัน เก้าพันกิโลนะครับ ไม่ใช่ราคา หมดละ ทีนี้ เราก็ต้องหามาเปลี่ยนยาง แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ราคาไม่สูงมาก ไม่ถึง สองพัน นะครับ พัน พันไปปลายนะครับ พันแปด พันเก้า นะครับ สั่งที่ศูนย์นะครับ พันแปด พันเก้า ราคาไม่สูงมาก อันนี้คือข้อดี ข้อเสียมีอย่างเดียวก็คือ มันจะหมดดอกเร็วมาก นะครับ หมดดอกเร็วมาก ผมก็เลย ไปหา วิธีการแก้ว่า เอ๊ะ เราจะแก้ เราจะแก้ตัวที่ เรื่องของยางเนี่ยยังไงที่จะมันไม่ให้หมดดอกเร็ว นะครับ งานได้เหมือนเดิมที่เราใช้ก็คือทางฝุ่นบ้างทาง ดำบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยไปได้เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ V-Rubber ซึ่ง มันเป็นยาง tubeless นะครับ มันเป็นยาง tubeless ประเด็นที่ผมจะพูดถึงก็คือ อ้าว แล้วมันใส่ได้เหรอ ยาง tubeless มาใส่ ยางซี่ลวดได้เหรอ นี่ครับ ผมใช้อยู่ แล้วก็เลยอยากจะมาบอกต่อว่า มันใส่ได้ เนี่ยครับ ผมเอายาง tubeless มาใส่ยาง ซี่ลวด แล้วผมก็ใส่ยางในเข้าไป นะครับ ผมใส่ได้ ผมก็เลยจะมาบอกต่อว่าประเด็นที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือ เอ่อ ยาง tubeless เอามาใส่ยาง tube type ได้ ซึ่ง มันก็ใส่ได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือหนึ่งยางมันมีทั่วไป ยางมัน มันมีให้เลือกเยอะค่อนข้างเยอะ ราคาก็จะมีหลากหลาย ซึ่งยาง tubeless มันก็มีเยอะ เยอะมาก แล้วก็ราคามันก็ตามคุณภาพของมัน นะครับ คือข้อดีของมันก็คือ เอ่อ มันมีให้เลือกเยอะ มันมีให้เลือกเยอะ แล้วสเปคเดิม สเปคเดิม อ่า ของ ขอบเดิมนะครับ ยางเดิมก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบทับแปดสิบ สิบเจ็ด แล้วทีนี้ผมไปซื้อยาง ยาง tubeless มาเนี่ย ผมเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบทับแปดสิบ เห็นไหมครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดอาร์มนะครับ อันนี้ดอกยางที่ผมวิ่งนะครับ ไป เจ็ดพัน กว่าโล ยางหน้าก็เหมือนกัน นะครับ เจ็ดพัน กว่าโลนะ ที่ผมวิ่ง นี่นะครับ ยางหน้าก็ tubeless เหมือนกัน ก็คือ ที แอล นะครับ ย่อมัน ที แอล ก็คือ tubeless อันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบทับแปดสิบ นะครับ นี่ครับ tubeless เนี่ยครับ พอเอามาวัดกันเนี่ย ยางเดิมเนี่ยใหญ่กว่านะครับ ดูด้านหลังนะครับ ยางเดิมเนี่ย จะดูสวยกว่าบึกบึนกว่า ธรรมะถามว่าทำไมมันเป็นแบบนั้น เนี่ยครับ คือยางเดิม กับยางใหม่ ทั้งๆที่ตัวยาง tubeless ที่ผมใส่เนี่ยร้อยสี่สิบนะครับความกว้าง แต่สูงเท่ากัน แต่ยางเดิมเนี่ยร้อยสามสิบ แต่พอเวลาใส่แล้วเนี่ย ยางเดิมเนี่ย จะ เหมือนจะกว้างกว่า นะครับ เพราะเนื้อยางมันจะนิ่มกว่า ทีนี้ไอ้ยาง tubeless ผมใส่ไปร้อยสี่สิบนะครับ ใส่ไปเติมลมไปเรียบร้อยนะครับ มันไม่ไปนะครับ เพราะว่า ขอบขอบของเจ้า เค แอล อาร์ เนี่ยที่เป็นซี่ลวดเนี่ย มันไม่ได้ใหญ่ นะครับ มันแค่ ผมไม่แน่ใจสองกว่ามั้ง สองจุดห้าศูนย์ มั้งสเปคมันนะ เพราะฉะนั้น มันก็เลยโดนบีบ ให้มันเล็กเหมือนเดิม เล็กกว่าอันนี้ด้วย แต่มันก็ดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ มันไม่บานออกครับ คือขอบมันไม่ขอบไม่กว้าง ถ้าถ้ามันออกแบบขอบมันกว้างกว่านี้ มันก็จะดูสวยใส่ยางร้อยสี่สิบไปเนี่ย มันก็จะดูแบบล้อใหญ่ๆหน่อย อ่า มันก็จะดูสวยไปอย่างนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือ ยาง tubeless ที่ยาง tubeless ใส่ยางซี่ลวดได้ไหมใส่ได้ อ่า หาซื้อได้ง่าย ราคาคุณภาพตามราคา นะครับ ก็ดี ก็เสีย งัดยาก ยากถึงยากมาก แล้วก็ ก็พกยางในไปด้วย เหมือนเหมือนเหมือนที่เหมือนเราใช้ยางเดิมก็เหมือนกันที่ผมไปทริป ผมก็ต้องพกยางในไป เหมือนเดิม นะครับ อ่าส่วนยางที่ที่ใส่นะครับ ผมก็ใช้คือถ้าจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนยางในด้วยนะครับ เพราะว่ายางในที่ติดรถมามันอาจจะเป็น จุกมันอาจจะ ใกล้หมดอายุ ถ้าจะเปลี่ยนเส้นก็คือ เปลี่ยนยางในไปด้วย แล้วก็ยางในก็ต้องเป็นเบอร์ที่ใหญ่สุดนะครับ ซึ่งก็หาค่อนข้างยากยางในนะครับ กระเป๋ากล่องข้างผมนี่ก็คือจะพก พก พกเครื่องมือ ข้างหนึ่ง ติดรถตลอดนะครับ ก็คือทั้งชุดถอดล้อทั้ง ยางในทั้งสูบ นะครับ นี่ อันนี้ยางใน ต้องพกไปนะครับ ไม่พกไม่ได้นะครับทริปล่มนะครับ เพราะว่า เบอร์เนี้ย หายากนะครับ ในต่างจังหวัด ไม่มีใครใช้นะครับ หายากมากยางในที่ใหญ่สุดนะครับ ก็คือ ของ อันนี้ไม่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ที่ผมใช้ก็คือของ ไอ อาร์ ซี อ่า ขอบสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ ติดรถไว้เลยมั่นใจกว่านะครับอุ่นใจกว่า เห็นไหมครับ ซื้อติดไว้เลยครับเพราะว่า ไม่มีขายนะครับตามต่างจังหวัดตาม เมืองที่เราไปเที่ยวอาจจะไม่มีขายนะเราทริปเราก็จะล่ม นี่นะครับต้องขึ้นรถ สไลด์กลับบ้าน หาซื้อติดไว้เลยครับผมซื้อติดไว้เลย หรือสั่งในก็ได้ในแอปส้มในน้ำเงินก็มีนะครับ อันนี้ ก็ สรุปให้ฟังแล้วนะครับว่า ยาง ของเจ้า เค แอล อาร์ เนี่ย ใส่ยาง tubeless ได้ไหมใส่ได้นะครับใส่ได้ ก็ เพื่อนๆก็ลองไปดูว่าลายไหนมันถูกใจ ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยใส่ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันใส่ไม่ได้ใส่ได้ แต่ถ้าเราเลือกเบอร์ที่มันกว้างไปมันก็ต้องโดนบีบโดย ขอบ ขอบของ ขอบเดิมนะครับ ของเจ้า เค แอล อาร์ อยู่ดี เราเลือกได้กว้างแค่ไหนมันก็ต้อง โดนบีบด้วย ขอบอยู่ดีนะครับมันไม่ได้กว้างตามที่ยางเราต้องการ อ่าประมาณนั้นครับเพราะนั้นก็ ก็มีเท่านี้ วันนี้นะครับในรีวิวฉบับบ้านๆนะครับของผม ไม่ ไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรมาก คือใช้งาน จริงนะครับใช้งานจริงทดลองจริง อ่าแล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ผมก็มาบอกต่อว่า เออมันใช้งานดีไหมมันราคาเท่าไหร่ เราใส่ได้ไหม นะครับเรื่องยางนะ วันที่จะพูดถึงก็คือวันนี้คือผมพูดถึงเรื่องยาง ยาง ที ที ทุกไทยกับ tubeless นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไป พิจารณาดูว่ามัน ใส่แบบเดิมดีไหม หรือจะเปลี่ยนใหม่ นะครับ ราคา ผมในในในความรู้สึกผมนะ ราคายางนะ กลางๆก็ประมาณ สองพัน สองพัน กว่านี่ถือว่าโอเคนะ อ่าแต่ถ้าเราไม่ไม่ ไม่ซีเรียสเรื่องละไม่ซีเรียสเรื่องเปลี่ยนบ่อยนะ เอาจริงๆนะผมก็ใช้ยางเดิมนะ ถ้าผมไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องเรื่องเปลี่ยนบ่อย ไอ้นี่มันซีเรียสก็คือว่าคือเราเดินทางค่อนข้างเยอะนี่ผมก็ปาเข้าไป ครึ่งแสนละ เดี๋ยวอีกหน่อยต้องเป็น ตั้งวาล์วแล้ว ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตั้งแต่ซื้อมา ยังไม่ยังไม่ได้นอกจากวัสดุสิ้นเปลือง ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเปลี่ยนโซ่สเตอร์ หน้าหลัง แค่นั้น ใน ในห้าหมื่นโลนะครึ่งแสนเนี่ยซึ่งขาดอยู่ประมาณสักสองพัน จะห้าหมื่นละ ทีนี้ ยังไม่มีอาการ ยังในเว็บต่างประเทศที่พูดถึงนู่นนี่นั่นก็คือ ยังไม่มีครับผมก็ขี่ได้ปกติ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ ผมก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์จากคาวาด้วย อันนี้สำหรับคนที่ ยัง ลังเลหรือว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี นะครับผมก็รีวิวให้ดูว่า เนี่ยการใช้งานเป็นแบบนี้นะ เรื่องยางแบตเตอรี่นู่นนี่นั่นก็คือเท่าก็กลับไปดูคลิปเก่าๆที่ที่ผมทำให้ดู ว่า มีอะไรบ้างจุกจิกตรงไหนนะครับอย่างคลิปนี้ผมพูดถึงเรื่องของยางนะครับ สรุปง่ายๆสั้นๆก็คือว่า ยาง tubeless ใส่ เจ้า เค แอล อาร์ ได้ไหมได้ครับใส่ได้ แล้วก็เลือกตามขอบ เลือกตามที่เราชอบเลือกมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มี อะไรมากก็ขอบคุณทุกการติดตามของทุกท่านนะครับขอบคุณ ขอบคุณที่ให้ความสนใจขอบคุณที่ follow ผมขอบคุณที่คอมเมนต์ นะครับผมก็ เดี๋ยว คลิปหน้าผมก็จะดูว่าเอ๊ะปัญหามันมีอะไรบ้างซึ่งมันมีหลายตัวที่ที่ผมจะต้องทำอยู่ในส่วนของเจ้า เค แอล อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงปัญหาอะไรบ้างที่ที่ ที่เราควรจะต้องมาบอกต่อนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ผมก็แชร์เรื่องส่วนยางนะครับยาง ยางนอกนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับให้กำลังใจกันผิดพลาดประการใดก็ขออภัย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ